มาถึงบทที่สามแล้วนะครับ ตอนที่หนึ่งนะครับ เรื่องราวก็เริ่มเข้มข้นขึ้นนะครับ มาดูฉันทลักษณ์ค่าวตรงนี้ก็น่าจะลดไป หรือสูญหายไป พักหนึ่งแต่ก็มีปัญหาว่ายังหูเรื่องอยู่นะครับ ค่ะเริ่มเลยนะครับ จักจ่าถึง หกปี้น้อง บิดาเดียวกัน ถึงไว้ยะ รุ่นลาวสกัน พระนักทัน บิดาป้อเจ้า เก็บเลี้ยงหา ปัชชาข้าเฝ้า ตามบุรีเมืองเจื้อง ท้าย ลูกเต้าลูกขุนเลือกเก็บมาไว้ เป็นบาทเจ้า หลายปัน บุรุษหนุ่มน้อยจาดล่ำสกัน เกิดห่วมวัน ปีเดือนแห่งเจ้า ฮับราชการ ระวังล้อมเฝ้า เป็นนิรันดร์ นั่ง นิด พระบิดาราชาบพิตร ฮักลูกเต้า หกองค์ สัปปะโภกะ ธุระปดป่ง ตามแต่องค์ บุตตานอเนา บอกคัดน้ำใจฮือหมองมนเศร้า หกใจเฮา ลูกฮัก สุดแต่พระไทยตามใจไฟ มัก ของเครื่องเล่น ขัวทง ปามหาดเล็กแอวตามพระสงฆ์ ฝ่ายสมยง มาดาแม่ เจ้า อาบน้ำคัดสีบ่ฮือหมองเศร้า หกใจเฮา หนุ่มน้อย